สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาเชื่อมซ่อมท่อแอร์ครับผมของรถ เชฟโรเล็ท อาวีโอ้ นะครับผมก็คือ คันนี้ครับผม เรา จะทำการซ่อมเชื่อม เรา test น้ำนะครับผมว่า ท่อนี้มันรั่วนะครับผม มันรั่ว เราจะตัด แล้วก็ตัดแล้วก็เชื่อมท่อใหม่นะครับผม ย้ำท่อเชื่อมใหม่ครับผม นะตอนนี้ ให้ช่างหลงตัดก่อนเอ้าไฟจะช็อตช่างหลงแล้ว ให้ช่างหลงตั้งค่าก่อนครับผม
ไปละ
ฮะ ต้องมีถุงมือ เอาถุงมือร่วงโอ้ย จะเสร็จไหมเนี่ย ถุงมือต้องใส่ข้างซ้ายนะครับผม
ลีลาซะด้วย
อุปกรณ์ความปลอดภัยครับผมใส่หมวกใส่หน้ากากนะครับผม ตึ๊บ
เห็นไหมนะ
ได้บ่ หันใส่กันเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้
ฮะ พลิกอีกครั้งหนึ่งดิ นั่นแหละ เอาชิดๆเด้อ เอาเลื่อยก็ได้งั้นเอาลง เอาเลื่อยมือ ไปเอาเลื่อยมือมา ครับผม
เรื่องมาเลย
หาเลื่อยมือก่อน
ไม่ได้
เลื่อยมืออยู่ไหนเอ่ย
เสาร์อาทิตย์ ของจันทร์
อ้าวนั่นแหละเดี๋ยว ใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยด้วย เอา
มันเกะกะ
มันเกะกะ
เราไม่ได้ใช้เครื่องไม่เป็นไร
อ๋อเราไม่ได้ใช้เครื่อง
นี่เนาะ มันเบี้ยวอยู่ โอเค นี่นะ
ให้ตรงๆนะ เดี๋ยวมันเบี้ยวเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งเอา ช่างหลงก็ดูว่าใบมีดมันไปตรงไหน อย่าให้มันเบี้ยวเข้าไปข้างในนะไม่งั้นตัดไม่ขาดนะ นั่นแหละ เฮ้ยทำไมมันคมจังเลย ผมตัดทำไมไม่ค่อยเข้า ช่างหลงทำไมตัดเข้าดีจังเลย
คันนำมาแล้วป่ะ
ไม่ใช่ รถแบตหมดนั่นแหละ เออจับด้วยสิช่างหลงเอียง เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขาดแล้ว โอเค
โอเค เปิดแก๊สแล้วโอเค เปิดแก๊สเปิดลมโอเค เป็นไงเข้าร่องไหม โอเคไหม
โอเค เอานะลองดูอีกรอบ โอ้สวยงาม ไม่แบบนี้ป่ะฮะ
อืมแบบนี้แหละ
ท่านี้นะ
เอาแบบนี้เลยนะ
โอเค เดี๋ยวเรามา ลองเชื่อมจริง ลอง สต็อปวางไหม กว่าจะได้เชื่อม ลงบอก ไม่เห็นเหมือนที่ซ้อมไว้เลย โอ้ลมมาใช่ไหม ลองขยับ
<laughs>
ยังลงหัวแล้วผมเจอเลย
เดี๋ยวมันแตกออกนอกมามันไม่สวย
โอ้ย
โอ้ย
มันตื่นเต้นหรือยังไงเนี่ย ช่างหลงเฮ้ย เฮ้ยมันเอียงช่างหลงช่างหลงมันเอียง
ได้ปะ
ตรงนี้อยู่ไหมเนี่ย มันจะอยู่อยู่นะอ่ะ
อยู่รอให้มันเย็นก่อน
มันไม่เหมือนที่ซ้อมมันเลยนะช่างหลงนะ